สวัสดีนะครับผมสวัสดีสมาชิกทางช่องอของอค่ายนะครับผมบังอีนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามนะกดกดไลค์คลิกด้วยนะครับผมทางช่องอ่า YouTube นะครับผม เซตนี้เป็นเซตบ่วง ดักไก่นะแบบผีเสื้อของชุดสิบห้าหลักนะครับผม นะเป็นชุดสิบห้าหลักนะครับคุณลูกค้า นะครับเป็นชุดสั้นๆนะครับผมสิบห้าหลักนะบ่วงผีเสื้อ นะครับ ชุดนี้นะครับผมมาดูรายละเอียดกันนะครับผม นะ นะเป็นหลักเหล็กขาวนะครับเป็นหลักเหล็กขาวนะครับผมหลักยาว หกจุดห้าถึงเจ็ด นิ้วนะครับ นะห่วงที่ใช้เป็นห่วง อ่าห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัวเอสทองเหลือง นะครับผมห่วงตัวเอสทองเหลืองแล้วก็งาน งาน เอ็น นะครับเป็นงาน เอ็น เบอร์เจ็ดอ่าเบอร์แปดสิบ นะครับผมมีตัวล็อกพร้อมนะฮะมีตัวล็อกพร้อมเลย นะครับผม นะผอมลังเก็บทั้งสองข้างเลย นะเป็นงาน เอ็น สี่ใบไม้แห้งนะครับ เป็นงาน เอ็น สี่ใบไม้แห้งนะครับผม โอเคใครที่ตามหาชุดดักไก่แบบผีเสื้อ ชุดสิบห้าหลักชุดนี้ นะติดต่อมานะครับผมทางเบอร์ ที่ผมทิ้งไว้เลยนะครับผม นะเบอร์ติดต่อที่ผมทิ้งไว้เลยนะครับ สีใบไม้แห้งนะครับผม นะมาดูใกล้ๆกันนะครับผม หลักเหล็กนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับ คนที่สนใจติดต่อมานะครับผมนะมีเก็บเงินปลายทาง จะจัดส่งจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ